Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้วัน ที่ 19 เดือนตุลาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรี
Today is 19th October 2022, and we shall listen to the essence of today's Murli.
ในวันนี้ ในสาระบา
In the essence, Baba says,
บาได้พูดว่าลูกๆที่ แสนหวานพ่อได้มา
Sweet children, your Father has come to save you
ที่จะช่วยลูกให้ ปลอดภัย จาก การหายใจไม่ออกทุกชนิด
from all types of choking.
เดี๋ยวนี้ลูก
You are now going from this cottage of sorrow
กำลังจะไปจากกระท่อมแห่งความทุกข์นี้ไปสู่
to the cottage of the free from sorrow.
กระท่อมที่เป็นอิสระจากความทุกข์
You are
ลูกนั้นกำลัง จะข้ามแม่น้ำยาพิษนี้ไป
going across this river of poison. The question from today's Murli,
คำถามของเมอรีใน วันนี้เมื่อ ลูกนั่งอยู่ในการจดจำ
when you are sitting in remembrance,
อะไรทำให้เกิด
what causes you obstacles
อุปสรรคกับลูก และ อะไรไม่ทำให้
and what doesn't cause
เกิดอุปสรรค
obstacles? What causes you obstacles
อะไร ทำให้เกิดอุปสรรคกับลูก และอะไรที่ไม่
and what doesn't cause
ทำให้เกิดอุปสรรค
obstacles?
คำตอบเมื่อลูกนั่งอยู่ในการจดจำเสียงและก็เสียงดังไม่ได้
Answer. When you sit in remembrance, sound and noise
สร้างอุปสรรคใด
don't create obstacles. Those are obstacles in knowledge.
เหล่านั้นเป็นอุปสรรคในความรู้
When we are sitting in meditation,
เมื่อเรานั่งอยู่ในสมาธิเราจะหลุดหายเข้าไปในความรัก
we have lost knowledge.
ของบาบาเสียงและเสียงดังไม่
So no sound can disturb or create an obstacle.
ได้มา เป็นปัญหา กับการนั่งสมาธิของเรา
But when we are listening to the knowledge,
แต่มันเป็นอุปสรรคในความรู้
that is when the sounds and noises
เสียงนั้นมันจะขวางกั้นเรา
are obstacles.
ดังนั้นบาบาพูดว่า
So Baba says, those are obstacles in knowledge.
อุปสรรคเหล่า นั้นมันมี
However,
อุปสรรคในความรู้อย่างไรก็ตามมายาแน่นอนสร้างอุปสรรคใน
Maya definitely creates obstacles in remembrance.
การจดจำ
It is at times of remembrance
และมันคือเวลาของการ
that Maya causes obstacles.
จดจำที่มายาทำให้เกิดอุปสรรค
She brings many types of
เธอจะ นำความคิดชนิดต่างๆมากมายและความคิดที่เป็นบาปเข้ามา
thoughts and sinful thoughts.
นี่แหละ ทำไมบาบา
This is why Baba says, children,
พูดว่าลูกๆให้คงอยู่อย่างระมัดระวัง
remain cautious. Don't allow yourself to be punched by Maya.
อย่าได้ปล่อยตัวลูก เองนั้นถูก ต่อย โดยมายา จดจำ ด้วยความรักอย่างมากมาย
Remember with a lot of love,
ว่าชิบบาบาผู้
Shiv Baba, who gives you infinite happiness
ที่ให้ความสุขอันไม่มีขีดจำกัดกับ ลูก
and who is the saccharin of all relationships,
และ เป็นผู้ที่เป็นหัวน้ำตาลในทุกความสัมพันธ์
run fast in remembrance.
ให้วิ่งเร็วในการจดจำ
So,
เสียง
sounds and noise don't create obstacles in
ไม่ได้สร้างอุปสรรคในการจดจำแต่ว่าเสียงนั้นเป็นอุปสรรคในความรู้
remembrance, but Baba says that definitely the Maya
แต่ว่ามายานั้น
tries to punch you
ทำให้ เกิดความคิด
when you're sitting in remembrance
ที่เป็นบาปและความคิดที่ไร้สาระ
by bringing
มันทำให้เกิด
wasteful thoughts and sinful thoughts. That is the obstacle
อุปสรรคในการจดจำของเรา
in remembrance. Essence for Dharma from today's Murli,
สาระของ คุณธรรมในวัน นี้จุด แรก
first point, adopt
ให้ชุบเลี้ยงอุปกรณ์ของความรู้
all the armaments of knowledge
ทั้งหมดแล้วจงมา
and become a scholar of the business
เป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง
self-realization.
เป็นผู้ที่มีดวงตาที่สามและเป็นตรีกดา
Trinetri and Trikaladarshi,
ชินั่นก็
that is, become a master God.
คือการมา เป็น Master God คือ นายของพระเจ้า
Second point, while remaining aware
ในขณะที่คงอยู่อย่างรู้สึกตัวถึงธรรมราชผู้เป็นมือขวาของพ่อ
of Dharmaraj, the Father's right hand,
อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆได้ทำสัญญาที่จะกลับมาบริสุทธิ์
don't perform any sinful acts. Having made a promise to become pure,
แล้วอย่าได้หมกมุ่นอยู่ในกิเลส
don't indulge in vice.
พรของบัพดา
BapDada's blessing for us children today is,
สำหรับ เราลูกๆ ในวันนี้ ขอให้ ลูกนั้นเป็นผู้เพียร
may you be an intense efforter
พยายามอย่างจริงจังผู้ที่
who tightens the loose screw of carelessness
ขันน็อต ของความประมาทที่หลวมให้แน่นขึ้น
by making a determined promise.
โดยการ ทำสัญญา อย่างมุ่งมั่น
I repeat, may you be an intense effort maker
ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้เพียรพยายามอย่างจริงจังผู้ที่ขันน็อต
who tightens the loose screw of carelessness
หลวมๆของความประมาทให้แน่นขึ้นโดยการ
by making a determined promise.
ทำสัญญาอย่างมุ่งมั่น
The main reason why you become loose in your promise
เหตุผลหลักว่าทำไม ลูกละหลวมอยู่ในสัญญาก็คือความประมาท
is carelessness. For instance,
อย่างเช่นไม่
no matter how big a piece of machinery may be,
ว่า ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นั้นจะใหญ่โต อย่างไร
if even a tiny screw is loose,
ถ้าแม้แต่สกรู เล็กๆเดียวหลวม
the whole machine becomes
เครื่องยนต์ทั้งหมดนั้นก็จะไร้ประโยชน์เหมือน
useless. Similarly,
กันเพื่อที่จะ
in order to fulfill your promise,
เติมเต็มสัญญาของลูก ได้
you make very good plans,
ลูกนั้นทำ วางแผนได้ดีมากๆลูกก็ยังเพียรพยายาม
you also make effort, but the one screw
แต่ว่าสกรูหนึ่งที่ ทำให้ลูกอ่อนแอในความ
that makes you weak in your efforts and your plans
พยายาม และในแผนการของลูกก็คือความประมาท
is carelessness. It comes in new forms.
มัน มาในรูปแบบใหม่ๆเดี๋ยวนี้จง
Now tighten that loose screw.
ขันสกรูที่หลวมๆนั้นให้แน่นขึ้น
Finish off carelessness.
แน่นอนฉันจะต้องกลับมาทัด
I
เทียมอยู่กับพ่อ
definitely have to become equal to the Father.
โดยการมีความคิดที่มุ่ง มั่นเช่นนี้ลูก
This is the determined thought.
ก็จะมาเป็นผู้ที่เพียร
I definitely have to become equal to the Father.
พยายามอย่าง
By having this determined thought, you will become an intense
จริงจังได้ แน่นอน ฉันจะมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมกับพ่อ
Today's slogan is,
คติพจน์ในวันนี้
an attitude of unlimited disinterest
ทัศนคติของการวางเผยนั้นไม่มีขีดจำกัดนั้นเป็น
is the foundation for the closeness of time.
รากฐาน ของการ เข้าไปใกล้ชิดกับเวลาซ้ำ
I repeat, an attitude of unlimited disinterest
ทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดเป็นรากฐานสำหรับที่จะเข้าใกล้กับเวลา
is the foundation for the closeness of time.
อัจฉะโอมชานติ
Acha, Om Shanti.